จิตนั้นพร้อมที่จะทำหรือหยุดได้โดยไม่ทุกข์ใจ หมายถึงมีเมตตาและอุเบกขาเสมอกัน ทำก็ได้ หยุดก็ได้ อย่างไรก็ได้ ไม่ทุกข์ใจเท่านั้น อิสระสบายจริงๆในจิตตน ผู้ใฝ่ใจทั้งเพศ บรรพชิต และฆราวาส ส่วนมากมีศรัทธาในการตั้งใจปฏิบัติธรรมกันอยู่ไม่น้อย และต่างก็มีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมกันมากมาย แต่หลักแห่งการปฏิบัติจริงๆนั้น ยังไม่มี ยังจับไม่ได้ ยังไม่เข้าใจ ยังไม่รู้จะเริ่มทำกันตรงไหน อย่างไรจึงพยายามที่จะแสวงหาครูบาอาจารย์ แสวงหาสำนักปฏิบัติธรรม แสวงหาความรู้จากตำรับตำราบ้าง แสวงหาในคัมภีร์พระไตรปิฎกบ้าง ด้วยเข้าใจว่าพระธรรมแท้ๆอยู่ณที่ในนั้น ขออธิบายว่านั่นเป็นธรรมภายนอก เป็นหลักเพื่อให้รู้ให้เข้าใจ ดังเช่น การรู้และเข้าใจในแผนที่เท่านั้น ยังไม่ใช่ของจริง หากท่านยังไม่ได้ลงมือเดินทางด้วยตนเองจริงๆแล้ว แผนที่หรือความรู้นั้นก็ไม่สามารถจะนำทางท่านไปถึงจุดหมายได้ ดังนั้น ธรรมแท้ๆจะต้องเกิดขึ้นด้วยตัวเรา อันเป็นธรรมภายในต่างหาก หมายถึงจะต้องเริ่มต้นเดินทางด้วยตนเองจริงๆอีกที คือต้องกระทำตนเองอีกทีนั่นเอง หลักธรรมแท้ๆของการปฏิบัติธรรมมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่ปัจจุบัน ทุกขณะของปัจจุบันที่รู้สึกตัว คือจุดเริ่มต้นทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเช่น ขณะนี้เรากำลังอ่านหนังสืออยู่ รู้และเข้าใจ ก็คือจุดเริ่มต้นแห่งความเข้าใจ เมื่อรู้และเข้าใจแล้ว เราจะต้องมีความตั้งใจด้วย คือตั้งใจที่จะปฏิบัติจริงๆ ก็ต้องมีปัจจุบันแห่งการปฏิบัติอีก หมายถึงการกระทำขอให้เข้าใจว่าธรรมแท้ๆจะต้องมีสติรู้อยู่ภายในกาย ภายในใจตนเท่านั้น จึงจะใช่และรู้ นั้นจะต้องเป็นรู้ของปัจจุบันด้วย เช่น ตื่นเช้ามา พอรู้สึกตัวก็ทำให้เรามีสติ คือมีความรู้สึกตัวย้ำความรู้สึกลงไปอีกที ด้วยการรู้การกระทำที่เกิดขึ้นภายในกาย ภายในใจของตน หรือการตามดูกาย ตามดูใจตน สนใจการดูการเคลื่อนไหวของกายว่า ปัจจุบันนั้นกายเกิดอะไรขึ้น มันเป็นอย่างไร สุขหรือทุกข์ มันทำอะไรก็ให้ตามดู ตามรู้ อาการอันเป็นการกระทำที่เคลื่อนไหวของมันไปเรื่อยๆ เมื่อทำแล้ว ภายในจิตใจเกิดอาการอย่างไร ยินดี ยินร้าย ก็ให้รู้ทันปัจจุบันของอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจตนด้วย ดูใจและอารมณ์ของใจที่เกิดขึ้นด้วย สติจึงจะเป็นผู้ดู ผู้รู้ ผู้เห็นหรือพุทโธ ก็คือตัวนี้แหละ พยายามจับปัจจุบันทั้งกายและใจให้ทันจริงๆ คอยสังเกตดูว่าเหตุเกิดนั้นเกิดจากอะไร จากกายสู่ใจ หรือจากใจสู่กาย มันสัมพันธ์กันอย่างไร ทำไมมันถึงเป็นเช่นนี้ ก็ให้พยายามเฝ้าดู เฝ้ารู้ เฝ้าเห็น และค้นคิดพิจารณาหาสาเหตุ อันเป็นจุดเริ่มต้น คือเหตุที่แท้จริงของมันให้ได้ เพราะธรรมเป็นเรื่องโอปนยิโก คือการรู้ตน เห็นตน ทำตน